เฮ้ย งู คุณ ระวังคุณ
อะไรคุณ อะไร
งู เอ้า ไม่ใช่งูนี่หว่า
คุณนี่มันเชือก
ผมนึกว่างูอ่ะ
กลัวอะไรเนี่ย ผมตกใจหมดเลย
ก็ถ้ามันฉกขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
วันเวลาไม่เคยจะผ่านเลย ตั้งแต่วันที่เรานั้นได้เจอ ไม่เคยมีสักนาทีที่จะลืมเธอ เหมือนดังเพลงรักที่ไม่เคยจะจบลง ดังสลักเอาไว้ในหัวใจ ให้ยังคิดถึงวันที่เธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่ายามนิทราหรือทุกยามราตรี มีแต่เธอผู้เดียว ภาพเธอยังตราตรึง ครั้งนั้นก็คือตลอดไป ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่าไร ผ่านไปกี่ล้านนาทีหัวใจยังคงไม่ลืม ภาพเธอยังตราตรึงครั้งนั้นก็คือตลอดไป
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD
ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่า
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย